โอ้ แม่เจ้า มันแบบ เผ็ดมากๆ เผ็ดน้ำตาจะไหลจริงๆแบบ คือส้มตำ20 เม็ดยังไม่เท่ากับไอ้มาม่าถ้วยนี้ สวัสดีค่ะ ทุกคนก็กลับมาพบกับเบียร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ย เบียร์ก็จะมาทำ challenge ทุกคนเพราะว่ามีคนท้ามานะคะ challenge อะไร กินมาม่าโชว์นะคะ เดี๋ยวเบียร์จะมีตัวหนึ่งมาม่าตัวหนึ่งเลยโอ้ยแบบว่าเผ็ดนรกแตกอะเพื่อนๆเผ็ดแบบเผ็ดนรกแตกจริงๆ จะกรี๊ดกราดขนาดไหนวีดวิวขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเบียร์ก็จะบอกก่อนนะคะว่า มาม่านี้เนี่ยมันชื่ออะไร และมาม่าอันนี้ที่เบียร์ถืออยู่ในมือนะคะ มันไม่ได้แบบว่าเผ็ดธรรมดานะคะ เพื่อนๆ คือมันเผ็ดโคตรตระเผ็ด คือแบบว่าเผ็ดจี๊ดจ๊าด แล้วแบบว่า แพ็กเกจนางเนี่ย ใหญ่ กินทีเดียวเนี่ยคงอิ่ม แต่เบียร์ก็ไม่เคยลองนะคะ ครั้งนี้ครั้งแรกที่แบบมีเพื่อนๆเข้ามาแบบว่า ทำ challenge นะคะ ให้ทานมาม่านะคะ เดี๋ยวแม่เจ้านี่จะให้ดูนะว่ามันใหญ่ขนาดไหน ดู เอาออกมาไม่ได้อะทุกคน <laughs> มันติด นี่ คือดูดิ วงมหึมา จะเผ็ดเด็ดร้อนขนาดไหน เดี๋ยวขออนุญาตไปต้มเส้นก่อนนะจ๊ะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะ ก็ในระหว่างที่รอ ต้มน้ำนะคะ ในซองเนี่ยเขาเขียนว่าจะต้องต้มอย่างน้อย 4 นาทีครึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ขอบอกก่อนนะ อันนี้ ก็คือมาม่าอันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าหายากมากเลยนะคะ เบียร์ก็ไปได้มาจากร้านเวียดนามร้านหนึ่ง เพราะว่าตอนแรกก็ไปเอเชียทูโกนะคะ มันก็ไม่มี ก็ไปได้ที่ร้านเวียดนามนะคะ เป็นมาม่าของเกาหลีนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าเผ็ดสุดๆนะคะ ตัวนี้มันไม่ได้แบบว่าเผ็ดระดับล้านนะคะ มันก็จะมีตัวหนึ่งที่แบบว่าเผ็ดระดับล้านที่แบบว่าคนเขา challenge กันนะคะ แต่ว่าตัวเบียร์เองนั้นไม่กล้านะเพื่อนๆ คือแบบว่า ตัวเองก็ไม่ได้แบบว่ากินเผ็ดเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าก็อยากจะลองอยากจะท้านะคะ อันนี้มันก็จะเป็นแบบว่า super spicy นะคะ มันก็จะมีพริกแยกออกมา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ คล้ายๆกับ ผงมาม่าบ้านเราอะนะคะ อันเนี้ยก็คือจะเผ็ดสุดๆเลย เดี๋ยวจะมาดูกันว่าความบันเทิงมันจะเกิดขึ้นไหมเพื่อนๆ <laughs> นี่ก็แบบว่าลองครั้งแรกนะคะ แล้วตัวนี้น่ะ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ก็ห่อหนึ่งก็อยู่ที่ราคา2ยูโรนะคะ ก็คิดเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ70บาทนะคะ ตอนนี้ก็ สงสัยเส้นคงจะแบบว่านุ่มเหนียวหนึบแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะไปดูกันว่าความบันเทิงมันจะเกิดไหมเพื่อนๆ ฉันก็แบบว่า ใจตุ๊บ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 คือแบบว่าจะทานได้ไหม คือยังไม่เคยทานจริงๆ ครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตที่แบบว่าสงสัยคงเป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบว่ากินมาม่าที่เผ็ดสุดนะคะ โอ้เส้นเสร็จแล้วนะคะ เส้นแบบว่ามันเส้นมันใหญ่มากเลยอะเห็นไหม เส้นแบบโคตรตะละโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวก็จะใส่พวก เครื่องผสมดูนะว่าอุ้ยมันจะออกมาแบบว่าบันเทิงเริงร้อนขนาดไหนนะจ๊ะ เดี๋ยวรอชม
Sorry ass DJ.
คือจะเริ่มแล้วนะ เมื่อกี้ก็ผสมเสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะ เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ โอ้ย หาอะไรทำที่แบบว่าคนเขาไม่ทำเด้อ จะกินเลยนะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ เฮ้ยมันเผ็ดแบบมัน คือมันเผ็ดแบบละมุนในปากอะ ไม่กล้าเคี้ยวเยอะอะแบบว่า มันเผ็ดดูซิแบบว่าริมปากริมฝีปากอะมันเริ่มแดงแล้วว่ะดูสิ ไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตทานน้ำมันเผ็ดมากจริงๆ เดี๋ยวเอาน้ำมากินก่อนนะแบบทานน้ำก่อน อย่าได้หาลองเลยนะคะ บอกเลยถ้าเกิดคนที่แบบว่าทนความเผ็ดไม่ได้จริงๆก็คือแบบ คงแย่นะคะ โอ้ยท่องนะโมสามจบก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยกินใหม่ คำที่สี่ โอ้ย คำที่สี่คือเหงื่อแตกคืออะไรวะเพื่อนๆงงตัวเองแล้วเนี่ย เฮ้ย คำที่สี่คือเหงื่อไหลอะ <laughs> ยังนี่ฉันให้เธอดูเลยนะฉันยังทานไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย จะไหวไหมวะ โอ้ my god คือแบบว่ามันเผ็ดมากคือ ถ้าคนไม่ทานเผ็ดจริงๆคือขอร้องอย่าได้ลองกินเลย แต่เราก็จะกิน ดูปากสิ ปากเจออ่ะ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจฉันด้วยนะ คือแบบ ฉันลงทุนมากเลยปกติอะ ขอโทษนะคะคือปกติจะไม่ค่อยกิน อะไรที่แบบว่าเผ็ดมาก แต่ คือมันสุดยอดจริงๆแบบมาม่าอันนี้คือ ต้องไปตามทุกคน แบบเคยเผ็ดแบบว่าแบบควันออกหูเปล่า เพื่อน ดูสิดูหน้าสิ แต่ก็ มันจะหมดแล้วว่ะอีกนิดเนาะ ปลอบใจตัวเอง ฝึกความอดทนที่แม่ให้มา ฝึกความอดทนที่แม่ให้มา ปากแบบเจอมากเลย แบบไม่ต้องทาลิปสติกเลยแก้มจะแดงอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ คืออยากรู้ว่ามาม่านี้เนี่ย เขาทำให้ใครกินวะแบบว่าปกติแล้วว่า ญี่ปุ่นนะ เขาก็ไม่ได้ทานเผ็ดมากนะ เราเนี่ยแบบว่า พี่ไทยอย่างเราเนี่ยคือทานเผ็ดนะแต่เฮ้ยขอบอกไม่เคยกินมาม่าอันไหนที่เผ็ด เผ็ดเท่าอันนี้เผ็ดจนปากเจอปากแดงแบบปากแบบอย่างกระตูดลิงอะค่ะเพื่อนๆโอ้ย จะเป็นลม ใครแบบว่ามีใจสงสารน้องคนนี้นะเดี๋ยวจะดูว่าใครมาคลิกไลค์คลิปวิดีโอวันนี้นะคะก็ จบไปแล้วนะคะกับการแบบว่า Challenger มาม่าเผ็ดสุดๆเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ยังเผ็ดเผ็ดจนพูดไม่ถูกพูดอะไรไม่ได้สมองแบบมันตีตลับกลับไปเลยอะเพื่อนๆน้ำมูกก็ยังไหลอยู่อะเดี๋ยวขออนุญาตแบบ ปิดคลิปแป๊บนึงไปเช็ดหน้าเช็ดน้ำมูกก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยต่อนะคะ เฮ้ย ทุกคนเราก็ complete mission นะคะ กับการกินมาม่าเกาหลีเผ็ดนะคะ ก็วันนี้ ใครที่แบบว่าดูจน จากต้นคลิปจนจบนะคะ เบียร์ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบหรือมีคำถามเกี่ยวกับมาม่าตัวนี้นะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ตอนนี้เบียร์กำลังหาตัวมาม่าที่เผ็ดที่สุดนะคะ อยากจะลองถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าหาเจอตามร้านค้าไหนนะคะ เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ คอมเมนต์ด้านล่าง กรุณาคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วบอกพิกัดมาให้เบียร์หน่อยนะคะ ว่าเบียร์จะไปซื้อได้ที่ไหนสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ complete mission กันแล้วนะคะ กับอีมาม่านรก เผ็ดจัด ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ Take care นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดีๆของทุกคนนะคะ แล้วถ้าเกิดใครมีมาม่าอันไหนที่อยากให้เบียร์ลองทานหรือว่าอันไหนที่เพื่อนๆบอกว่าอุ๊ยตัวนี้แบบว่าโหเลิศ มา คอมเมนต์ด้านล่าง เดี๋ยวฉันจะไปตามแล้วฉันก็จะไปซื้อแล้วฉันก็จะมาลองทานดู แล้วก็จะ มาบอกเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เบียร์ก็ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ